สวัสดีค่ะ มาพบกับบรรยากาศชิลๆของ ChangKlang Camping กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้ว ลูกค้าหลายๆท่านมี plan ไปเที่ยวที่ไหนกันหรือยังคะ ถ้ายังขอฝาก ChangKlang Camping เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนนะคะ โซนบริเวณนี้จะเป็นโซนบ้านไม้ไผ่และบ้านไม้ชายน้ำค่ะ เป็นโซนห้องพัดลมนะคะ ร้อนแบบนี้ขอบอกว่าลมตึงมากๆเลยค่ะ กลางคืนอากาศก็จะค่อนข้างเย็นนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปดูบ้านไม้ชายน้ำกันค่ะ บ้านไม้ชายน้ำจะด้านหน้าจะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะคะ ราคาต่อ1คืน 600 บาท สามารถพักได้2ท่านนะคะ ที่นอนก็จะเป็นที่นอน 5 ฟุตแบบนี้เลย ด้านในก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็พัดลม1ตัวค่ะ พอเราตื่นเช้าออกมา เราก็จะสามารถสัมผัสกับความสดชื่นยามเช้า แล้วก็วิวริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ ไว้มาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบาย